อยากสำเร็จต้องรู้จัก generation ใหม่ของโลกครับผม ใครที่อยู่ในแวดวงการทำธุรกิจการค้านะ เราจะรู้เสมอว่าเวลาเราทำประชาสัมพันธ์ทำโฆษณาไป เราจะต้องรู้พฤติกรรมกลุ่มลูกค้าเรา โดยใช้การแยกพฤติกรรมผ่านสิ่งที่เรียกว่า generation จะมีตั้งแต่ baby boomer นะตั้งแต่ยุคก่อนสงครามตรงนั้นมายุค Gen X มายุค Gen Y มายุค Gen Z ใหม่นี้ยุค Gen Alpha แต่จะบอกว่า Gen ตั้งแต่ baby boomer ถึงเอ่อ Alpha เนี่ยล้าสมัยไปแล้วนะฮะคือมันมี Gen ต่อจาก Gen Alpha แล้ว ซึ่งวันนี้จะมาแชร์ให้คุณฟังฮะ แล้วถ้าคุณรู้พฤติกรรมของ Gen เนี่ยซึ่งเป็นกระแสของยุคนี้เนี่ย คุณจะสามารถวางแผนการประชาสัมพันธ์ให้มันตรงใจเขาได้ Gen นั้นเรียกว่า Gen S ฮะ S Sugar S Singapore นี่แหละ คืออะไรฮะ Gen นี่เราเรียกว่า Generation Sustainability Gen ที่เน้นเรื่องความยั่งยืนฮะ ตอนนี้เป็น Gen ใหม่ของโลกฮะนะที่จริงก็คือเด็กยุค Gen Z กับ Gen Alpha เดี๋ยวนี้เขามีจิตใจที่เน้นไปเรื่องของความยั่งยืนเยอะมาก มันเป็นกระแสที่มีงานวิจัยออกมาว่าเด็กกลุ่มพวกนี้แม้กระทั่งการทำงานเนี่ยเขาก็เลือกบริษัทที่อนุรักษ์บริษัทที่เน้นเรื่องความยั่งยืน ขนาดที่ว่าต่อให้รับเงินเดือนอยู่แล้วนะ ถ้าจะขอลดเงินเดือนเพื่อเอาไปทำเรื่องความยั่งยืน พนักงานกลุ่มนี้นะฮะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยินยอม ยินยอมให้ลดเงินเดือนตัวเอง เพื่อนำไปให้บริษัทเนี่ยไปใช้สร้างความยั่งยืน มีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ไม่ยอม จิตใจของคนยุคนี้การทำแคมเปญโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆของคุณเนี่ยต้องเน้นไปที่ sustainability หรือความยั่งยืนครับ